เทคนิคเปลี่ยนฉากหลังแบบนี้ให้เป็นแบบนี้ ทำง่ายๆด้วยวิธีนี้เลยค่ะ
อันดับแรกนะคะ เราต้องเข้ามาในแอป capcut ก่อนค่ะ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่โปรเจกต์ค่ะ แล้วก็เลือกรูปนะคะที่เราจะเอาไว้เป็นฉากหลังสวยๆนะคะ พอเพื่อนๆได้รูปเข้ามาแบบนี้แล้วนะคะ ให้ไปที่คำว่าอัตราส่วนค่ะ เลือกนะคะ สัดส่วนให้มันเข้ากับคลิปของเราก็คือ เก้าต่อสิบหก นั่นเองค่ะ พอเราเลือกรูปเสร็จแล้วนะคะ ให้เข้ามาที่ภาพซ้อนค่ะ ไปเลือกนะคะ คลิปวิดีโอของเราเข้ามาได้เลยค่ะ สามารถใช้นิ้วสองนิ้วซูมนะคะ ให้ตัวคลิปซ้อนกันได้ มือไดคัตค่ะ ลบพื้นหลังออกนะคะ กดถูกต้องค่ะ เท่านี้นะคะเพื่อนๆก็จะได้วิดีโอที่เป็นรูปภาพฉากหลังสวยๆแบบนี้แล้วค่ะ
ให้เป็นแบบนี้ เพื่อนๆอย่าลืมเอาไปลองใช้ดูนะคะ ใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์ให้ครูแพรวาด้วยนะคะ